แล้วก็เอามาเรียบร้อยแล้วครับก็จะเหลือแค่นี้นะครับ เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ การใช้พัดลมก็ใช้เยอะนะครับจากนั้นครับก็ตอนนี้ปิด นี่ จับไปพัด สวัสดีครับอยู่กับKRUGOTนะครับคราวนี้นะครับก็คือตอนนี้ร้อนมากเลยแล้วก็อยู่บ้านนะครับติดโควิดนะครับไปไหนไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้นะครับโรงเรียนยังไม่เปิดก็เลื่อนการเปิดเทอมไปก่อนนะครับก็เลยอยู่บ้านหาอะไรทำก็เลยไปเจอนี่ครับ พัดลมสังเกตดูครับพัดลมนี้มันมีฝุ่นเยอะมากก็เลยเดี๋ยวจะมาทำความสะอาดพัดลมกันครับก็หากใครที่ยังไม่รู้ว่าวิธีการทำความสะอาดพัดลมเป็นยังไงหรือว่าคนที่แบบว่าเอออยู่บ้านอยู่เฉยๆนะครับไม่มีอะไรทำก็มาลองหาพัดลมตัวเองนะครับที่อยู่บ้านนะครับมาทำความสะอาดดูนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนใช่ไหมครับแล้วก็เราก็ใช้พัดลมใช้แอร์ใช้อะไรเงี้ยคราวนี้ฝุ่นที่มันเกาะกับพัดลมเนี่ยบางคนนะครับไม่ได้ล้างเลยไม่ได้ทำความสะอาดเลยก็จะมีฝุ่นเข้ามาในร่างกายเราด้วยเนาะงั้นก็ไปดูวิธีการทำความสะอาดพัดลมกันเลยครับ ครับขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือมีชามกะละมังหรือเป็นอะไรที่เป็นภาชนะใส่น้ำก็ได้นะครับแล้วก็มีผ้าหนึ่งผืนนะครับแล้วก็มี น้ำสะอาดนะครับหรือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทำความสะอาดนะครับของใช้ทั่วไปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ น้ำเชื่อม สไลด์ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากครับเทสไลด์ลงไปนะครับไม่ต้องใส่เยอะครับพอให้มันเกิดฟองครับแค่นั้นเองแล้วก็ใส่น้ำ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่น้ำนิดเดียวแล้วก็ เอาผ้าเนี่ยใส่ลงไปจุ่มแช่ไว้นะครับแช่ไว้เพื่อที่เราจะเอามาทำความสะอาดพัดลมกันนะครับขั้นตอนต่อมาแล้วก็เอาพัดลมของเรามาครับวิธีการทำความสะอาดครับก็ง่ายๆครับเราเพียงแค่แกะตะแกรงตัวนี้ครับแกะตะแกรงแล้วก็ใบพัดออกมาทำความสะอาดนะครับขั้นตอนการแกะก็คือดูนะครับพัดลมของเราเนี่ย มันมีที่แกะอยู่นะครับบางรุ่นเนี่ยมันจะมีที่แกะด้านล่างแล้วก็แกะออกมาได้เลยรุ่นนี้มันไม่มีถ้ารุ่นไหนไม่มีแล้วก็ต้องใช้แรงงัดนิดนึงนะครับ นะครับเราจะงัดด้านหลังมันออกมานี่งัดออกมา เห็นไหมครับนี่หลุดแล้วเห็นไหมงัดด้านหลังมาหลุดแล้วนะครับ อ่าจากนั้นครับเราก็เอาหมุน ตัวกลางที่อยู่พัดลมออกมาครับหมุน หมุนเข้าหาตัวเองนะครับหมุนเข้าหาตัวเอง นี่ ปึ๊บ แล้วก็ เอามันออกมาเรียบร้อยแล้วครับนั้นนะครับเอาตัวข้างในออกมาอีกนะครับมันจะมี ปุ่มข้างใน ปึ๊บอันนี้หมุนออกไปข้างนอกตัวเองนะครับ โอเค โอเคครับ แล้วก็เอามาเรียบร้อยแล้วครับก็จะเหลือแค่นี้นะครับนี่สังเกตว่ามันจะมีฝุ่นมีอะไรเราก็ทำความสะอาดตรงนี้ด้วยนะ ก็เก็บอ่ะคราวนี้เป็นตะแกรงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนะครับก็เอาผ้านะครับทำความสะอาดได้เลยนี่นะครับ แช่ตะแกรงลงไปแล้วก็ทำความสะอาด การทำความสะอาดพัดลมนะครับก็อย่างน้อย เดือนละครั้งนะครับหรือสามเดือนครั้งนะแต่ถ้าฝุ่นมันเยอะ มากจนเกินไปแล้วก็เอามาทำความสะอาดได้เลยนะครับ มันมีฝุ่นเยอะแยะมากเลยครับฝุ่นเอาละล้างนะครับขอบขอบพัดลมเนี่ยมันจะดำแล้วก็เช็ด อยู่บ้านนะครับเป็นนักเรียนก็ ทำความสะอาดให้คุณพ่อคุณแม่เลยนะ นี่เป็นด้านหน้าของตะแกรงนะครับก็จะมีฝุ่นมีอะไรนะ เสร็จแล้วตัวนี้ก็ไปล้างน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็เอาไปตากแดดนะครับหรือว่าเช็ดทำความสะอาดให้แห้งแล้วก็ค่อยเอาประกอบนะครับ อ่ะยังมีอีกอันนึงของผม <laughs> คราวนี้ครับถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ยมันจะมี ปุ่มล็อกด้านล่างนะครับ เมื่อกี้เป็นตัวเล็กอาจจะมีที่ล็อกนะครับคราวนี้ถ้าเป็นตัวใหญ่ ครับหรือว่าบางรุ่นที่มีตัวล็อกนี้เราก็เปิดตัวนี้แกะตัวนี้มา แกะมาอันนี้ฝุ่นเยอะนะครับฝุ่นเยอะนานแล้วไม่ได้ทำความสะอาด ปึ๊บอ่ะแกะมาปึ๊บ แกะเสร็จแล้วนะครับ ไปปลดล็อกด้านหลังครับ ด้านหลังมันจะมีที่ล็อกอยู่ใช่ไหมครับกดทีละมุมนะครับมันมีหลายมุมอ่ากดออกมา ปลดจากด้านล่างนะครับด้านล่าง ครับปลดจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับแล้วก็ดึงข้างบนออกเพราะข้างบนจะเป็นตัวล็อกนะครับแล้วก็ปลดจากด้านล่างขึ้นได้ น้ำมันเดิมครับตรงนี้ ก็หมุนเข้าหาตัวเองครับตัวนี้หมุนเข้าหาตัวเอง โอเค แล้วคัดออกครับ ตัวข้างในครับหมุนออกไปข้างนอกนะครับ อ่า ลงมาโอเคครับตัวนี้ส่วนตัวเดี๋ยวเก็บไว้ทำความสะอาดทีหลังนะครับ ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ การใช้พัดลมก็ใช้เยอะนะครับ พอใช้พัดลมเยอะฉะนั้นก็ทำงานหนัก มาครับ วันนี้นี่ข้างหลังข้างหน้านะครับข้างหน้า ฝุ่นเยอะมากนะครับ โอเค เหมือนเดิมครับนำน้ำมาล้าง ครับหลังจากที่เรา ล้างเสร็จแล้วครับก็เดี๋ยวเอาไปตากหรือว่าเราจะเช็ดให้มันแห้งก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปตากแดดแป๊บเดียวเพราะว่าตอนนี้มันร้อน แป๊บเดียวเลยมันก็แห้งนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบกัน ครับหลังจากที่เรารอให้ ใบพัดพวกตะแกรงอะไรมันแห้งนะครับเราก็มาทำความสะอาดตัวเครื่องของพัดลมนะครับโดยนำผ้าพื้นเดิมนั่นแหละครับแล้วก็ปั้นให้หมาดๆนะครับจากนั้นก็เอามาทำความสะอาดนะครับ โอเคเลย โอเคครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอให้นี้แห้งนะครับแล้วก็เอามาประกอบ โอเคครับ คราวนี้นะครับก็ทั้งตะแกรงทั้งใบพัดนะครับแห้งแล้วแล้วก็อันนี้ก็สะอาดเรียบร้อยแล้วเราจะเอามาประกอบนะครับก็ตัวใหญ่ก่อนก็ได้นะครับตัวใหญ่ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราก็ทำเราก็ทำย้อนกลับเข้าไปนะครับก็ใส่ ตัวนี้ก่อนนะครับก็ดูตะแกรงนะครับตัวนี้จะอยู่ด้านบนที่เราจับนะครับก็ใส่ด้านบนนะด้านบน โอเคครับจากนั้นก็ล็อกด้วยตัวล็อกนะครับที่เป็นตัวนี้นี่นี่นะครับหมุนเข้าหาตัวเองนะครับ อันนี้หมุนขาตัวเองนะครับ อ่ะ อ่ะ ล็อกให้แน่นจากนั้นครับก็นำใบพัดครับเอามาใส่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ปึ๊บครับนี่ครับจากนั้นครับก็ตอนนี้ปิด นี่ จับใบพัดไว้ ตัวนี้ ปึ๊บ โอเคจากนั้นครับใส่ตะแกรงครับ ขั้นตอนนี้นะครับครั้งที่แล้วเนี่ยเราเนี่ยเราแกะจากข้างล่างขึ้นข้างบนใช่ไหมครับคราวนี้การใส่ตะแกรงคือ ล็อกจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับอ่า ใส่ให้มันตรงล็อกนะครับจากนั้นก็ปิดลงมา ถ้าขอบตรงด้านข้างด้านในนะครับมันเลื่อนนะครับเราก็ต้อง บิดเข้ามาให้มันตรงกันให้หมดนะครับเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอันนี้คือเหล็กออกมาข้างนอกเราต้องบิดเข้ามาข้างในดึงเข้ามาข้างใน นี่ ให้มันอยู่ฝั่งของตัวเองนะครับ นี่ครับตัวล็อกจะอยู่ด้านล่างนะครับ ใส่จากข้างบนลงมาด้านล่างนะครับ หยิบห่อโลโก้มันตรงๆครับ กดเสร็จปุ๊บก็บีบเข้าไปบีบเข้าไปนะครับให้เหล็กเข้าอยู่ข้างใน นะครับมันก็จะดังๆแกรกแกรกแกรกนะครับจากนั้นเราก็เช็คดูครับว่ามันตรงหรือยังตรงแล้วเราก็ปิดเลยครับ ล็อกปั๊บเรียบร้อยครับเสร็จแล้วนะครับตัวนี้เสร็จแล้ว ก็ตรวจสอบที่ว่ามันสวยได้ไหมนะครับ เสร็จปั๊บแล้ว โอเค อ่าใช้ได้ครับ เย็นเหมือนเดิมตอนนี้ครับสะอาดขึ้นเรียบร้อย อ่าต่อมาครับตัวเล็ก ใส่ใบพัดไปครับ อ่ะคราวนี้ครับบางบางตัวในใบพัดนะครับมันจะมีตัวล็อก ล็อกให้มันตรงกันตัวนั้นมันลงล็อกพอดีนะครับจากนั้นก็ปิดนี้ลงไป อ่าโอเคนะครับ เรียบร้อย ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับกับการทำความสะอาดพัดลมนะครับ ก็คือเป็นวิธีง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านเลยนะครับสำหรับใครที่อยู่ที่บ้านไม่มีอะไรทำหรือว่า ว่างนะครับ หรือหาอะไรทำนะครับ ก็ลองทำความสะอาดนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของเรานะครับ ที่ทำได้ง่าย ๆ ด้วยตัวเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมเองก็ ว่างต่อไปหาอะไรทำต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้ช่องก็ด้วยนะครับ กด subscribe นะครับ ให้ช่องก็ด้วยนะครับ กด sub กด sub กด sub นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ